สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีล้างรถแบบพรีเมียมเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวจะมาแนะนำวิธีการล้างรถตู้คันใหญ่ๆแบบนี้นะครับ พร้อมกับเคลือบเงาไปเลยในขั้นตอนเดียวด้วยแชมพูใหม่ล่าสุดสูตร Graphene นะครับจาก ROCKZ ประเทศอเมริกา รวมถึงวิธีการเคลือบแก้วนะครับแบบสเปรย์ด้วยง่ายๆ ในคลิปนี้ติดตามชมให้จบ นวัตกรรมใหม่ๆในการล้างรถนะครับทำให้เราทำงานได้รวดเร็วนะครับเป็นการล้างความสะอาดพร้อมกับเคลือบเงาไปเลยในขั้นตอนเดียวนะครับรวดเร็วมากเพราะเขามีสาร Graphene นะครับซึ่งผสมอยู่ในแชมพูทำให้เกิดความเงางามทันที พร้อมกับอุปกรณ์การล้างรถที่ทำให้เราล้างรถเราไม่เป็นรอยนะครับ อันนี้สำคัญมากเลย เพราะว่าการล้างรถส่วนใหญ่เนี่ยรอยขนแมวเกิดจากอุปกรณ์ที่ใช้ฟองน้ำล้างรถผ้าเช็ดรถต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้เนี่ยจะมาแนะนำเทคนิควิธีการล้างรถแบบถูกต้องแบบมือโปร เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันในคลิปนี้เลยนะครับ สำหรับรถตู้ที่เราจะล้างกันในวันนี้นะครับก็คือรถตู้คันนี้เลย ซึ่งก็ไปลุยมานะครับก็มีคราบโคลนคราบสิ่งสกปรกเกาะอยู่ทั่วรถเลยนะครับซึ่งรถคันนี้ไม่ได้เคลือบแก้วมาสังเกตว่าพวกคราบสิ่งสกปรกมันจะเกาะฝังไปที่สีเลย พวกคราบนงคราบน้ำพวกนี้ไม่ควรปล่อยทิ้งไว้นาน ถ้าโดนแดดนานๆมากๆก็จะฝังกัดกินเข้าไปในสีรถเรื่อยๆ มันก็จะล้างออกยาก อันดับแรกนะครับในการล้างรถเนี่ยให้ฉีดน้ำนะครับไปที่ตัวรถก่อนนะครับเพื่อที่จะไล่สิ่งสกปรกเบื้องต้นออกนะครับซึ่งถ้าเรามีเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงเนี่ยแรงดันน้ำก็จะช่วยฉีดเอาคราบสกปรกเบื้องต้นออกไปได้ก่อนนะครับเราก็ฉีดไล่จากบนลงมาด้านล่างได้เลยนะครับแล้วก็สามารถฉีดเน้นบริเวณซุ้มล้อที่เป็นโคลนต่างๆพวกนี้เป็นเครื่องแรงดันน้ำก็จะช่วยได้แต่ถ้าใครไม่มีเราก็ใช้สายยางฉีดน้ำเอาล้างสิ่งสกปรกเบื้องต้นออกก่อนเป็นอันดับแรกก่อนนะครับผม ถัดมานะครับเราก็จะมาล้างรถด้วยแชมพูโฟมนะครับของ ROCKZ รุ่นพรีเมียมสูตร Graphene นะครับวิธีการผสมอัตราส่วนแชมพูกับน้ำนะครับก็คือหนึ่งต่อสิบนั่นเองนะครับเราจะผสมแชมพูลงไป หกสิบมิลลิลิตร นะครับสำหรับน้ำเนี่ยก็เติมลงไปหกร้อยมิลลิลิตร นะครับทั้งหมดจะได้อยู่ที่หกร้อยหกสิบมิลลิลิตร ซึ่งสามารถล้างรถตู้คันใหญ่ๆแบบนี้ได้เพียงพอหรือว่าสบายๆเลยนะครับแต่สำหรับอัตราส่วนการผสมเนี่ยจริงๆมันก็ปรับได้ตามความต้องการนะครับถ้าหนึ่งต่อสิบก็จะได้โฟมแบบในคลิปนี้เลยนะครับแต่ว่าถ้าใครอยากจะได้โฟมแน่นกว่านี้หรือว่าอยากจะประหยัดให้โฟมมันน้อยกว่านี้ก็ได้นะครับก็ผสมในอัตราส่วนที่น้อยลงได้ เดี๋ยวเรามาล้างกันเลยนะครับเราก็ฉีดพ่นโฟมไปที่ตัวรถได้เลยนะครับตัวแชมพู ROCKZ เนี่ยเขาสามารถผลิตเนื้อโฟมได้หนาแน่นแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญของแชมพูตัวนี้ที่ไม่เหมือนแชมพูทั่วไปนะครับก็คือเป็นแชมพูล้างพร้อมเคลือบเงานะครับไม่ใช่แชมพูสลายคราบเพราะฉะนั้นตัวนี้มีค่าความเป็นกลางจะไม่ไปกัดเอาแว็กซ์หรือ เคลือบแก้วที่เราเคลือบมานะครับจะไม่ไปทำลายชั้นแว็กหรือชั้นเคลือบแก้วที่เราเคลือบมาปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งจะเป็นแชมพูคนละประเภทกับแชมพูสลายคราบนะครับแชมพูสลายคราบเนี่ยอาจจะมีค่าความเป็นกรดซึ่งมันจะเข้าไปกัดเอาสิ่งสกปรกออกต่างๆไปได้ดีกว่าแชมพูแบบเคลือบเงานะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของผู้ใช้งานด้วยว่าต้องการใช้งานประเภทไหนนะครับแต่สำหรับรถที่เคลือบแก้วมาแล้วหรือลงแว็กมาแล้วนะครับก็แนะนำให้ใช้เป็นพวกแชมพูพร้อมเคลือบเงาแบบนี้ครับแชมพูสูตร Graphene ก็จะช่วยถนอมหรือว่าบำรุงเคลือบแก้วหรือเคลือบแว็กที่เคลือบมาให้อยู่กับรถได้นานขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็มีหลายคนนะครับชอบถามว่าเอออยากใช้แชมพูโฟมแบบให้โฟมมันออกมาแน่นๆกระจายตัวได้ดีเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอะไรอันดับแรกนะครับมันขึ้นอยู่กับชนิดของแชมพูโฟมก่อนเลยนะครับถ้าเราเอาแชมพูล้างรถธรรมดาเนี่ยมาใส่กระบอกโฟมมันก็จะฉีดออกมาไม่ได้เป็นโฟมแบบนี้นะครับต้องเป็นแชมพูที่เอาไว้สำหรับผลิตโฟมเป็นแชมพูโฟมด้วยนะครับแล้วก็ต้องเลือกด้วยนะครับว่าจะใช้เป็นแชมพูพร้อมเคลือบเงาหรือแชมพูสลายคราบเพราะว่าวัตถุประสงค์การใช้งานเนี่ยมันต่างกันนั่นเองนะครับอันดับที่สองนะครับก็คือเรื่องของตัวกระบอกโฟมหรือว่าหัวฉีดโฟมนะครับตัวนี้มีผลของเรื่องของการผลิตโฟมแล้วก็เรื่องของการกระจายโฟมนะครับอย่างในคลิปนี้นะครับเราใช้กระบอกพ่นโฟมของ ทรี ดี เนี่ยก็จะเป็นเกรดอย่างพรีเมียมเลยเนี่ยเขาก็สามารถผลิตโฟมออกมาได้แน่นแบบนี้เลยแล้วก็กระจายโฟมมาได้ดีปรับการกระจายโฟมได้หลายรูปแบบตามความต้องการเลยนะครับ แล้วตอนนี้นะครับเราก็ล้างมาจะครบคันแล้วนะครับรถตู้คันใหญ่ขนาดนี้สามารถล้างได้เร็วมากๆเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยข้อดีของโฟมแน่นคือช่วยให้เวลาล้างแล้วไม่เกิดรอยขนแมวนั่นเองนะครับเนื้อโฟมของตัวแชมพูร็อกเนี่ยต้องบอกว่านุ่มหนามากๆเลยนะครับ ถัดมานะครับเราก็จะมาถูทำความสะอาดกันสักหน่อยนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกนะมันเป็นแชมพูพร้อมเคลือบเงานะครับเราก็จะมาถูทำความสะอาดสิ่งสกปรกมันก็จะหลุดออกง่ายได้เลยแล้วก็จะเป็นการเคลือบให้ความเงาเพราะว่ามีสาร Graphene ไปในตัวนะครับแนะนำอุปกรณ์ในการล้างรถนิดหนึ่งนะครับสำคัญมากเลยนะอุปกรณ์ในการล้างรถที่ดีนะครับจะช่วยให้ไม่เกิดรอยขนแมวนั่นเองนะครับซึ่งแนะนำเลยเดี๋ยวนี้จะมีนวัตกรรมที่เป็นถุงมือขนแกะนะครับซึ่งนำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกาเลยตัวนี้นะครับเป็นของ ทรี ดี นะจะเป็นถุงมือขนแกะแท้นะครับขนหนานุ่มเลยเวลาโดนน้ำแล้วขนเขาจะฟูขึ้นแบบนี้เลยนะครับจุ่มลงไปในน้ำก่อนนะก่อนใช้งานขนจะหนานุ่มไม่หลุดง่ายแล้วก็เวลาถูไปที่ตัวรถเนี่ยไม่เป็นรอยขนแมวนั่นเองนะครับแล้วก็ข้อดีของการที่เขาเป็นถุงมือก็คือว่าเวลาเราใช้งานอ่ะโอกาสที่จะตกหล่นลงพื้นเนี่ยไม่มีเลยนะครับคือเป็นศูนย์เลยไม่เหมือนฟองน้ำที่บางทีเราล้างรถอ่ะปัญหาที่เจอบ่อยมากคือชอบทำตกลงพื้นนั่นเองนะครับเราก็ต้องเอาไปล้างก่อนล้างไม่แน่ใจว่าสะอาดไหม ถ้าไม่สะอาดมาเช็ดที่รถก็จะเป็นรอยอีก นอกจากนั้นนะครับในการที่จะล้างเข้าซอกมุมเล็กๆต่างๆ ด้ามจับตะแกรงเนี่ยถุงมือเหมือนเราเอามือสอดเข้าไปได้เลย แต่ถ้าฟองน้ำมันก็จะกำลำบากนิดนึงเนาะแต่ว่าถุงมือมันจะคล่องตัวกว่ามาก ใครที่ยังไม่เคยใช้ถุงมือล้างรถแนะนำเลยนะแล้วก็แนะนำเป็นขนแกะแท้ของ ทรี ดี ตัวนี้จะเป็นเกรดพรีเมียมที่ไม่เหมือนใครเลยอยากให้ลองดู อุปกรณ์ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือถังน้ำล้างรถนะครับที่หลายๆคนมองข้าม เดี๋ยวนี้ถังน้ำสมัยใหม่นะครับเขาจะมีตะแกรงสำหรับกรองเศษหินเศษดินเศษทรายนะครับแบบนี้เราเอาถุงมือลงไปนะครับแล้วก็ถูวนกับตะแกรงด้านล่างเศษดินเศษทรายจะตกลงไปใต้ตะแกรงนะครับทุกครั้งที่เราจุ่มลงไปเนี่ยดินทรายก็จะไม่ติดขึ้นมาบนถุงมือหรือว่าฟองน้ำล้างรถทำให้การล้างรถเนี่ยไม่เคยรอยขนแมวอันนี้ดีมากๆเดี๋ยวมาดูใกล้ๆเนี่ยครับจะไม่มีเศษดินเศษทรายเลยถุงมือจะกลับมาสะอาดเลยนะครับเวลาที่เราเอากลับไปล้างอีกครั้งนะครับก็จะไม่เป็นรอยขนแมวอย่างแน่นอนสำหรับถังน้ำล้างรถชายเมดรุ่นนี้นะครับจะเป็นขนาด ยี่สิบ ลิตรเลยเป็นขนาดใหญ่นะครับใช้งานสะดวกแล้วก็จะมีตะแกรงมาให้ด้วยนะครับเป็นตะแกรงรุ่นใหม่ที่เป็นรุ่นพีระมิดนะครับสังเกตว่าจะไม่เหมือนตะแกรงทั่วไปนะเขาจะมีเทคโนโลยีในการกรองดินกรองฝุ่นเนี่ยดีมากๆเลยแล้วก็วัสดุหนาแข็งแรงแบบนี้เลยเราก็ใส่เข้าไปในถังแบบนี้นะครับทุกครั้งที่ล้างรถก็จะมีตัวกรองเศษดินเศษหินนั่นเองนะครับสำหรับชุดอุปกรณ์ล้างแนะนำให้มีสองชุดนะครับชุดหนึ่งเอาไว้ล้างบริเวณตัวถังด้านบนที่ไม่สกปรกมากแล้วก็อีกชุดหนึ่งเอาไว้ล้างบริเวณตัวถังช่วงล่างนะครับที่มีความสกปรกมากก็จะช่วยลดการเกิดรอยขนแมวไปได้อย่างเยอะเลยนะครับเดี๋ยวขอแนะนำเทคนิคเพิ่มเติมนะครับบริเวณที่เป็นโลโก้หรือมือจับประตูนะครับวัสดุที่เป็นโครเมียมมักจะมีคราบไคลหนาๆนะครับที่มันฝังอยู่ตามซอกมุมเล็กๆนะครับอันนี้ครับจริงๆเราทำความสะอาดได้ด้วยน้ำยาเช็ดอเนกประสงค์ในคลิปนี้ใช้เป็นตัว ทรี ดี Grand Slam จากอเมริกานะครับก็ฉีดไปบริเวณตามซอกมุมที่มีคราบไคลแล้วก็ใช้แปรง Detailing เนี่ยขัดถูไปได้เลยนะครับพวกคราบไคลสกปรกมันก็จะหลุดออกได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับน้ำยาเช็ดอเนกประสงค์หรือว่าน้ำยาสลายคราบเนี่ยปกติเขาก็จะมาเป็นแกลลอนให้เรา dilute หรือว่าผสมน้ำเราก็จะผสมให้เจือจางตามวัตถุประสงค์การใช้งานอย่างเช่นถ้าเรามาใช้งานในการล้างห้องเครื่องทำความสะอาดโลโก้มือจับต่างๆพวกนี้เราก็ dilute ให้เจือจางได้แต่ว่าถ้าเราต้องการไปทำความสะอาดบริเวณช่วงล่างของรถยนต์เราก็สามารถ dilute ให้เข้มข้นขึ้นได้นั่นเองนะครับสำหรับในส่วนของล้อแม็กก็ควรจะแยกอุปกรณ์การล้างออกมานะครับซึ่งเราจะใช้เป็นสเปรย์ ที ดี บี ดี เอ็กซ์ ตัวนี้จะเป็นสเปรย์ละลายผงเบรกสามารถฉีดไปที่ล้อแม็กได้เลยนะครับเขาก็จะไปละลายเอาผงเบรกออกมาแล้วเราก็ใช้แปรงทำความสะอาดล้อแม็กขัดถูทำความสะอาดเข้าไปด้านในอีกรอบหนึ่งนะครับรวมถึงใช้แปรง Detailing นะครับแปรงบริเวณรูน็อตนะครับหรือว่าบริเวณที่เข้าถึงได้ยากอย่างเช่นคาลิปเปอร์เบรกพวกนี้สามารถทำความสะอาดได้ทั้งหมดเลยนะครับหลังจากนั้นก็ใช้น้ำเปล่าล้างอีกรอบหนึ่งล้อแม็กก็จะกลับมาสวยเงางามใหม่เลยนะครับ หลังจากที่ถูทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยก็ใช้น้ำนะครับฉีดล้างเอาแชมพูออกได้เลยนะครับก็ฉีดไล่แชมพูลงมาได้เลยจากบนลงล่างนะครับน้ำก็จะชะล้างเอาโฟมเอาแชมพูออกไปพร้อมกับสิ่งสกปรกนะครับเดี๋ยวขอแนะนำเรื่องการฉีดน้ำได้เลยนะครับอย่างเครื่องที่ร้านใช้เนี่ยมันจะเป็นแค่ร้อยบาร์ก็คือไม่ได้แรงมากเนาะเพราะฉะนั้นหัวมันจะปรับน้ำแบบเป็นเส้นตรงเป็นกระจายได้แต่ว่าถ้าใครใช้เครื่องฉีดน้ำที่มัน แบบบาร์สูงมากต้องระวังเลยนะครับบางทีฉีดไปมาจะเป็นอันตรายได้ยิ่งรถแรปฟิล์มมาเนี่ยต้องระวังเลยสติกเกอร์อาจจะเปิดได้นะครับเพราะฉะนั้น ต้องดูด้วยระยะการยืนอย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ยมันไม่แรงมากก็ยืนใกล้ได้แต่เพราะว่าถ้าเครื่องฉีดน้ำมันแรงมากควรจะถอยออกมาหน่อยแล้วก็ปรับหัวกระจายนะครับต้องดูวัสดุที่เราฉีดลงไปด้วยนะครับหลังจากนั้นนะครับก็มาถึงขั้นตอนของการเช็ดแห้งแล้วนะครับซึ่งเป็นขั้นตอนที่ทำให้เกิดรอยขนแมวได้ง่ายที่สุดเลยนะครับเพราะว่าผ้าที่เราเลือกใช้เนี่ยจริงๆเดี๋ยวนี้ในตลาดก็มีผ้าหลากหลายแบบนะครับในคลิปก่อนเราก็จะแนะนำเป็นผ้าชามัวจากญี่ปุ่นก็ใช้ได้ดีแต่ตอนนี้นะครับก็จะมีผ้านวัตกรรมใหม่นะครับที่เรียกว่า ทรี ดี Hydrofill นะครับซึ่งเป็นของ ทรี ดี ประเทศสหรัฐอเมริกาเขาจะทำออกมาสองสีนะครับก็คือมีสีเขียวและก็สีเทาให้เราเลือกนะครับไซส์เนี่ยจะเป็นไซส์ extra large ก็คือขนาดใหญ่พิเศษเลยนะครับมันสามารถทำงานเช็ดรถได้อย่างรวดเร็วมากเลยวิธีใช้งานนะครับง่ายมากเราก็ โปะผ้าไปแบบนี้นะครับแล้วก็ลูดลงมานะครับตัวรถเนี่ยก็จะแห้งทันทีเลยที่สำคัญนะครับไม่เป็นรอยขนแมวด้วยนะครับตัวนี้ก็คือผ้า ทรี ดี Hydrofill นะครับนำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับฝากระโปรงแห้งทันทีเลยนะครับที่สำคัญนะครับที่บอกว่าเราล้างคันนี้นะครับด้วยแชมพูสูตร Graphene ก็คือเป็นการล้างทำความสะอาดแล้วก็ให้ความเงาแบบนี้ไปเลยนะครับรถจะเงาสวยแบบนี้เลย นี่นะครับผ้าก็จะเป็นผืนใหญ่ไซส์ extra large แบบนี้นะครับเวลาเช็ดก็ถูไปเลยนะครับแบบนี้ความทนทานหลังจากใช้งานที่เวลาเราซักไปแล้วขนไม่แข็งอันนี้สำคัญมากขนแข็งเมื่อไหร่รถเกิดรอยทันทีนะครับพอเราเช็ดเสร็จทั้งคันเรียบร้อยนะครับรถเราก็จะสะอาดพร้อมกับให้ความเงางามทันทีเดี๋ยวเราไปชมขั้นตอนการเคลือบแก้วแบบสเปรย์กันต่อเลยนะครับ ถัดมานะครับคันนี้นะอย่างที่บอกว่ารถค่อนข้างโทรมเลยนะครับก็คือไม่ได้มีการเคลือบแก้วมาแนะนำนะครับเดี๋ยวนี้มีนวัตกรรมนะครับจะเป็นตัว อาร์ วัน Carbon จาก Nanonic นะครับใช้คู่กับดินน้ำมัน Cello Clay นะครับตัวนี้เขาจะไปช่วยฟื้นฟูสภาพสีจริงๆสีรถคันนี้สากมากนะครับใครที่ผิวรถสากไม่ค่อยได้ดูแลหรือใช้ไปมันจะมีมลภาวะเกาะนะครับก็แนะนำใช้ง่ายแค่ฉีดสเปรย์ลงไปที่สีรถแล้วก็ดินน้ำมันเนี่ยลูบไปได้เลยบนผิวรถแบบนี้ครับลูบเบาๆไม่ต้องออกแรงเลยนะครับสามารถลูบได้ทุกชิ้นส่วนของตัวรถโคมไฟก็ลูบได้แบบนี้เลยหลังจากนั้นนะครับเราก็ใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์เช็ดคราบน้ำยาออกนะครับผ้าไมโครไฟเบอร์ที่ใช้นะครับตัวนี้จะเป็นของ Nanonic Super Soft นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นก็จะเป็นผ้าเช็ดเก็บแว็กโดยเฉพาะเลยนะครับเช็ดมาก็จะขึ้นเงาแบบนี้เลยนะครับนอกจากความเงาที่ได้แล้วนะครับที่สำคัญคือผิวสีรถเนี่ยมันเรียบลื่นจากที่สากๆนะครับจะกลับมาเรียบลื่นเลยนะครับ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการเคลือบแก้วแบบใหม่ด้วยเป็นเคลือบแก้วสเปรย์ Graphene นะครับ ตัวนี้จะเป็น อาร์ ทู Nanonic แค่ฉีดแล้วก็เช็ดมันจะได้เป็นชั้นฟิล์มแก้วขึ้นมาเลยนะครับ ตัวนี้เจ๋งมากเพราะว่าเขามีส่วนผสมของเคลือบแก้ว Graphene แท้นะครับ เพราะฉะนั้นเคลือบมาแล้วเนี่ยนอกจากความเงาที่ได้การปกป้องที่ดีแล้วนะครับ จะให้ชั้นฟิล์มแก้วที่ค่อนข้างหนาแล้วก็แข็งแกร่งเลยนะครับ แล้วก็ช่วยป้องกันมลภาวะต่างๆได้ดี โดยเฉพาะเรื่องของกันน้ำนะครับ จะเป็นแบบ super hydrophobic ก็คือเหมือนเคลือบแก้วแท้เลย น้ำมันจะไหลไม่เกาะเลยน้ำกลิ้งบนบานในบ่อเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เคลือบครั้งเดียวเนี่ยติดทนนานหลายเดือนเลย สามารถเคลือบได้ทุกวัสดุไม่ว่าจะเป็นโคมไฟพลาสติกดำด้านหรือแม้กระทั่งรถที่ wrap ฟิล์มใสกันรอยฟิล์มสีมา ก็สามารถเคลือบได้ด้วยนะครับสำหรับท่านที่สนใจสเปรย์เคลือบแก้วนาโนนิกก็สามารถคลิกลิงก์ด้านบนเพื่อชมวิธีการใช้งานแบบละเอียดได้เลยนะครับ หลังจากที่เราเคลือบแก้วไปแล้วนะครับรถก็จะดูแลง่ายแบบนี้เลยเดี๋ยวฉีดน้ำให้ดูนะครับอันนี้คือข้ามวันแล้วน้ำยาเซ็ตตัวแล้วนะครับเราสามารถทดสอบนะครับเมื่อฉีดน้ำไปน้ำจะกลิ้งบนใบบอนแบบนี้เลยนะครับหยดน้ำเนี่ยจะกลมร้อยสิบองศาเพราะว่าตัว อาร์ ทู Nanonic เนี่ยเขามีหัวเชื้อของตัวเคลือบแก้วแท้ Graphene การไล่น้ำเนี่ยจะเหมือนเคลือบแก้วแท้เลยจะเห็นได้เลยว่าตัวน้ำเนี่ยมันจะไม่เกาะสีรถเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่โดนมลภาวะโดนสิ่งสกปรกเขาจะไม่สามารถฝังตัวเข้ากับสีรถได้ทำให้เราล้างรถดูแลรถได้ง่ายขึ้นรถก็จะเงาสวยแบบนี้เสมอเลยนะครับเพราะฉะนั้นนวัตกรรมในการดูแลรถสมัยใหม่เนี่ยง่ายมากๆแค่ใช้ อาร์ วัน คาร์บอนกับดินน้ำมันนะครับแล้วก็เคลือบแก้วได้ตัว อาร์ ทู แค่นี้นะครับรถของเราก็จะสวยใหม่อยู่ตลอดเวลาแล้วก็สามารถปกป้องสีรถได้ยาวนานอีกด้วยนะครับ อุปกรณ์เหล่านี้ครับถือว่าสำคัญนะครับเราซื้อครั้งเดียวเราใช้ได้แบบยาวเลยเป็นปีๆเลยเพราะฉะนั้นแนะนำให้ลงทุนกับการล้างรถแต่ว่ามันสามารถใช้ได้ในระยะยาวเลยการใช้น้ำยาแล้วก็อุปกรณ์ที่มีคุณภาพนะครับก็จะทำให้รถเราเนี่ยสวยเงางามแล้วก็ดูแลรถได้ง่ายขึ้นแล้วก็ไม่เกิดรอยขนแมวนั่นเองสำหรับในคลิปหน้านะครับก็จะมาแนะนำสำหรับท่านที่ไม่มีเครื่องฉีดน้ำนะครับก็จะเป็นถังพ่นโฟมแบบปั๊มมือจะมาแนะนำวิธีการใช้งานทางร้านจะขึ้นลิงก์ด้านบนไว้นะครับใครที่สนใจก็สามารถคลิกดูที่ลิงก์ด้านบนได้เลยนะครับ
สำหรับท่านใดที่สนใจเข้ามาทดลองสินค้า ก็สามารถเข้ามาทดลองที่ร้าน Osaka เก้าเก้า ได้เลยนะคะ หรือแอดไลน์เข้ามาปรึกษาได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอทไซน์ โอซาก้า เก้าเก้า ได้เลยค่ะ